ในคลิปนี้ผมจะพาคุณไปดูกล่องที่ฟาร์มเกร็กนะครับเป็นกล่องคริสต์มาสนะครับผมที่จะมาให้เราเปิดในเดือนธันวาคมของทุกๆปีนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยปี 2023 เขามีกล่องมาให้เราเปิดทั้งหมด 24 กล่อง โดยเริ่มเปิดกล่องแรกได้ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับผมและก็เปิดได้วันละ 1 กล่องเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งที่ตั้งของกล่องกันเลยนะฮะเจ๊น้ำการค้าเปิดให้บริการทุกวันรับเติมเพชรเติมฟาร์มพาร์ทของเฮเดหรือเกมอื่นๆก็มีนะครับและร้านนี้ก็เปิดเป็นบริษัทมามากกว่า 7 ปีผมเคยใช้บริการแล้วได้จริงไม่เกียน 100% แถมราคาถูกด้วยหากสนใจก็ทักเพจเจ๊น้ำการค้าไปได้เลยหรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม โอเคกล่องที่1นะครับผมอยู่ตรงหน้าฟาร์มตรงนี้เลยนะครับผมกล่องที่2นะครับให้เราเลื่อนลงมาตรงข้างล่างสุดตรงนี้นะครับผมแล้วก็มันจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ครับเนี่ยข้างๆถนนตรงนี้นะครับผมเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นกล่องที่2อยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยอยู่ข้างรั้วสีชมพูอันนี้เลยนะครับแล้วก็กล่องที่3นะครับผมจะอยู่ตรงบริเวณทางขึ้นบ้านลุงกับป้านะครับผมนี่ฮะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมส่วนกล่องที่4นะครับให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาตรงข้างล่างตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมนี่ฮะกล่องที่4จะอยู่ตรงบริเวณศาลเจ้าจีนตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ยฮะใกล้ๆกับธีมตรุษจีนนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยนะจะเป็นกล่องที่4นะฮะกล่องที่5นะครับผมก็อยู่ข้างๆกับกล่องที่4เลยนะครับเลื่อนลงมานิดเดียวนะครับผมกล่องที่5ก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะฮะกล่องที่6ครับผมเลื่อนข้ามมาอีกฝั่งถนนฝั่งหนึ่งนะครับผมเลื่อนมาตรงนี้นะครับผมเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณข้างถนนตรงนี้นะครับผมนี่ฮะเลื่อนลงมานะครับผมเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับกล่องที่6นะฮะต่อมาครับกล่องที่7นะฮะจะอยู่ตรงบริเวณหน้าเหมืองตรงนี้เลยนะครับผมใกล้ๆกับเตาหลอมแล้วก็ทางรถไฟนะฮะผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับกล่องที่7นะกล่องที่8ครับผมอยู่ข้างบนเหมืองตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ยเลื่อนขึ้นมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมข้างๆกับเตาอบพายนะฮะแล้วก็บ้านกระรอกนั่นเองนะครับต่อมาครับกล่องที่9นะฮะเลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับผมเลื่อนลงมานะครับผมตรงข้างๆบริเวณคอกม้านะฮะจะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับกล่องที่9นะฮะกล่องที่10ครับผมจะอยู่ตรงบริเวณท่าเรือนะครับผมถัดลงมาจากท่าเรือนิดหน่อยนะครับข้างๆเรือหาปลาเลยก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับสำหรับกล่องที่10นะต่อมานะครับกล่องที่11นะฮะจะอยู่ตรงบริเวณฝั่งถนนฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็มันจะอยู่ตรงบ้านกระต่ายนะครับคุณผู้ชมบ้านกระต่ายจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็กล่องที่11จะอยู่ตรงนี้นะครับผมอันนี้คือกล่องที่11นะกล่องที่12นะครับผมจะอยู่ตรงบริเวณข้างบ้านตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ยฮะข้างบ้านฟาร์มของเรานะครับผมเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับกล่องที่12นะกล่องที่13นะครับผมเลื่อนลงมาตรงคอกม้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกล่องที่13เนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับผมนี่ฮะกลางดงคอกม้าเลยนะครับต่อมาครับกล่องที่14นะฮะถัดจากกล่องที่13นะครับผมเลื่อนขึ้นมานะฮะเลื่อนขึ้นมาจนถึงตรงบริเวณคอกหมูนะครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับกล่องที่14นะต่อมาครับกล่องที่15นะครับให้เราเลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับผมอยู่ตรงข้างหลังบ้านเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะอยู่ตรงหลังบ้านตรงนี้นะครับผมเนี่ยถัดจากเครื่องทำเค้กนะครับผมอยู่ข้างๆกันเลยนะครับมันจะตั้งอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับสำหรับกล่องที่ 15 นะฮะต่อมาครับกล่องที่ 16 นะฮะให้เราเลื่อนกลับมาอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมกล่องที่ 16 เนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ฮะอยู่ตรงติดๆกับถนนเลยนะครับผมนี่ฮะกล่องที่ 16 ก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะแล้วก็กล่องที่ 17 นะครับผมให้เราเลื่อนถัดจากกล่องที่ 16 นะฮะขึ้นมาข้างบนนะครับผมแล้วก็จะเห็นกล่องที่ 17 เนี่ยอยู่ตรงบริเวณข้างๆกับต้นสีเขียวต้นนี้เลยนะครับผมอยู่ข้างๆกับของตกแต่งที่มันเป็นกระดานแข่งม้านะฮะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะจำตำแหน่งให้ดีๆนะครับผมสำหรับกล่องที่ 17 นะต่อมาครับกล่องที่ 18 นะฮะให้เราเนี่ยเลื่อนขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับผมเลื่อนขึ้นมาแล้วก็กล่องที่ 18 เนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ครับผมนี่ฮะข้างๆกับต้นพลัมแล้วก็ต้นส้มนะครับผมเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะซูมออกให้ดูนะฮะเนี่ยอยู่ตรงข้างๆกับภูเขาเลยนะครับผมให้คุณเนี่ยเลาะภูเขามานิดหน่อยนะครับผมจากทางขึ้นบ้านลุงป้านะครับผมก็เลาะภูเขามาเรื่อยๆนะฮะก็จะเจอกล่องที่ 18 อยู่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับกล่องที่ 19 นะครับผมให้เราเนี่ยเลื่อนขึ้นมาข้างบนเลยนะครับจากกล่องที่ 18 นะฮะเลื่อนขึ้นมานะครับผมเนี่ยกล่องที่ 19 จะอยู่ตรงบริเวณข้างบนสุดเลยนะครับติดๆกับแม่น้ำนะครับผมนี่ฮะกล่องที่ 19 ก็จะตั้งอยู่ตรงนี้เลยนะฮะต่อมาครับจากกล่องที่ 19 นะฮะเป็นกล่องที่ 20 นะครับให้เราเนี่ยเลื่อนกลับมานะครับผมเลื่อนกลับมาตรงในฟาร์มนะฮะเลื่อนกลับมาครับจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้ครับผมข้างๆกับกล่องที่ 18 เลยนะฮะนี่ฮะมันจะเป็นกล่องหมายเลข 18 ใช่ไหมนะฮะแล้วเราก็เลื่อนลงมานิดหน่อยก็จะเจอกล่องหมายเลข 20 นะฮะวางอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะต่อมาครับกล่องที่ 21 นะครับผมให้เลื่อนจากกล่องใบที่ 20 นะครับผมไปทางนี้นะครับผมแล้วก็จะเจอกล่องที่ 21 นะครับอยู่ข้างๆกันเลยนะอยู่ติดๆกันเนาะนะครับอยู่ข้างๆกับเครื่องทำโยเกิร์ตแล้วก็บ้านลูกแมวกับลูกสุนัขนะครับผมอยู่ตรงนี้เลยนะต่อมาครับกล่องที่ 22 นะฮะกล่องที่ 22 เนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณริมถนนนะฮะผมข้างๆกับเครื่องห่อของขวัญนะครับผมก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้เลยนะฮะติดๆกับหัวมุมถนนตรงนี้เลยนะครับผมเนี่ยจะเป็นกล่องที่ 22 นะครับต่อมาครับกล่องที่ 23 นะฮะอยู่ข้างๆกันเลยนะครับผมให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมถัดจากกล่องที่ 22 นะฮะเลื่อนลงมานิดหน่อยนะฮะก็จะเจอกล่องหมายเลข 23 นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะฮะอยู่ตรงข้างๆกับคอกวัวแล้วก็โรงนานั่นเองนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะต่อมาครับกล่องที่ 24 นะฮะให้เราเนี่ยเลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับจะอยู่ตรงบริเวณข้างๆบ้านเราเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะหาง่ายนิดนึงเนาะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับสายตาเราเลยนะครับสำหรับกล่องที่ 24 นะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับกล่องในบ้านเกร็กนะครับผมก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชื่นชอบกันนะฮะแล้วก็จะหากล่องกันเจอนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย